รักคำเดียวหากนิยามกลับมากนัก เมื่อหล่นร่วงสู่ห้วงรักสุดถ่ายถอน นี้หาใช่รักแล้วล้วนสุขแน่นอน โลกบรรจุด้วยคนจรจากความรัก สีชมพูเมื่อรักหมดก็หม่นมืด ฟ้ากระจ่างกับดำปืดเมื่ออกหัก อะไรชักเชื่อมหลังฉากแห่งฉากรัก อยากรู้นัก ครูไม่ใหญ่ตอบอย่างไร มนุษย์ก็อย่างนี้ เดี๋ยวก็รักกัน เดี๋ยวก็ไม่รักกัน เราจึงมีความจำเป็นต้องค้นหาความรักที่แท้จริงให้เจอ ไม่อย่างนั้นก็เที่ยวรักโน่นรักนี่ รักมันเรื่อยเปื่อย เจออะไรก็รักหมด สุดท้ายก็เป็นทุกข์ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จริงๆ ทุกข์มีไปตามลำดับ แปลว่านี่ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงอยู่ในตัว ต้องค้นให้เจอ ความรู้สึกรักแท้นี้จึงจะออกมาจากใจได้ เรามาฟังเรื่องราวความรักจากนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา
ถามเข้ามา และ มาฟัง
คุณครูแม่ใหญ่เมตตาตอบให้ไปพร้อมๆกันค่ะ น้องสาวของลูกเธอชอบกีฬาต่างๆเป็นชีวิตจิตใจมาตั้งแต่เด็ก ประกอบกับเป็นคนรูปร่างผอมสูงแข็งแรง เล่นกีฬาได้ดีทุกประเภท กวาดเหรียญทองทั้งระดับประถม มัธยม และระดับจังหวัด จนถึงระดับประเทศ หลังจบมัธยมก็ไปเรียนต่อวิชาชีพการเรียนและการสอนด้านกีฬาที่กรุงเทพ ต่อมาเธอได้รู้จักกับว่าที่นักเรียนตำรวจหนุ่ม ผู้มาเรียนว่ายน้ำกับเธอ เพื่อไปสอบนายร้อยตำรวจ เขาก็หมั่นมาแวะเวียนตามไปเชียร์เธอแข่งกีฬาทุกๆที่ พอเขาเรียนจบได้สองปี เธอจึงตกลงเลือกเขาเป็นคู่ชีวิต จนเมื่อเธอตั้งท้อง สามีก็หายหน้าไปหลายหลายวัน พอกลับมาเสื้อที่สวมใส่ก็เป็นลวดลายวัยรุ่นบ้าง มีรอยลิปสติกติดที่คอเสื้อบ้าง ที่บ่าบ้าง เธอก็ซักถามว่ารอยลิปสติกนี้มันมาได้อย่างไร ถามหลายๆครั้งเข้า เธอจึงบอกว่าเรามีลูกแล้วนะ เลิกเที่ยวสัมสอนไม่เป็นโลเป็นพายเสียทีเถอะ เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกนะ แถมยังดื้อดึงไม่ฟังเธอเลย หลังจากนั้นก็มีนักร้องไปหาน้องสาวที่โรงเรียน ประกาศตัวท่ามกลางครูและนักเรียนเต็มห้องว่า เธอเป็นภรรยาตัวจริงของสามีน้องสาว ส่วนน้องสาวเป็นตัวปลอม จนน้องสาวนั้นอับอายมาก วันต่อมานักร้องก็ได้บุกไปถึงที่ทำงานของสามี นำทะเบียนสมรสไปแสดงกับผู้บังคับบัญชาของสามี แล้วก็ฟ้องร้องว่าน้องสาวของลูกแย่งสามีของเธอ จนน้องสาวต้องไปชี้แจงที่โรงพัก เมื่อไปถึงโรงพักจึงได้รู้ว่าสามีนั้นแอบไปจดทะเบียนสมรสซ้อน ครั้งนี้น้องสาวจึงมีปากเสียงกับสามีอย่างรุนแรงถึงขั้นทะเลาะตบตีกัน แต่เขาก็ไม่หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ เห็นเป็นเรื่องสนุกคึกคะนอง ครั้นคลอดลูกแล้ว น้องสาวจึงเบนความสนใจจากเรื่องเหล่านี้ หันกลับไปแข่งกีฬาอย่างจริงจัง จนได้รับหนึ่งเหรียญทองวอลเลย์บอลจากการแข่งขันกีฬาเซียบเกม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ได้รับหนึ่งเหรียญเงินจากกีฬาซีเกมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วก็ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกม ซึ่งเธอก็ลงแข่งขันเพื่อคว้าชัยชนะในเกมนี้ด้วย ซึ่งตอนนั้นประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ดวงใจคนไทยทุกดวงต่างก็พร้อมใจกันส่งแรงเชียร์ไปให้เธอคว้าเหรียญทองมาให้ได้ แล้วเธอก็ได้รับเหรียญทองจากซีเกมซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศไทยอีกหนึ่งเหรียญ แต่แล้วความปิติดีใจของเธอก็ต้องชะงักงันอยู่แค่ตรงนั้น เพราะในครั้งสุดท้ายหลังจากช่วงเช้า เธอขึ้นรับเหรียญทองแล้วก็เข้าร่วมพิธีปิดจนเสร็จ ช่วงเย็นขณะจะกลับที่พัก น้องสาวเห็นสามีขับรถไปเที่ยวกับนักร้อง ภาพที่เห็นเหมือนก้อนกรวดในรองเท้า สลัดออกไปก็ไม่สำเร็จ ทางที่เคยย่ำเดินดูเหมือนจะตอกย้ำให้เจ็บปวดหนักยิ่งขึ้น พอสามีรู้ว่าน้องสาวเห็นก็ตามมาปรับความเข้าใจ น้องสาวของลูกโกรธระดับควันออกหู ไม่ยอมคืนดี จึงหนีขึ้นแท็กซี่กลับที่พัก แต่แท็กซี่ก็มาเสียกลางทาง น้องสาวจึงจำใจขึ้นรถสามีที่ขับตามมา เขาก็อ้อนวอนน้องสาวให้ใจอ่อน แต่อ้อนอย่างไรน้องสาวก็ไม่ใจอ่อนสักที เธอตัดสินใจบอกเลิกกับสามี แต่สามีไม่ยอม เธอจึงเปิดประตูวิ่งลงจากรถ สามีก็ร้องเรียกแล้วก็บอกว่าหยุดนะ ไม่อย่างนั้นจะยิง น้องสาวก็วิ่งไม่หยุด เพราะเธอเป็นนักกีฬาเขาจึงคว้าปืนในรถ ดูสิ ไอ้ลูกกระสุนกับการวิ่งของน้องสาว อะไรมันจะเร็วกว่ากัน ปรากฏว่าลูกกระสุนเร็วกว่า ไปถึงหลังของน้องสาวเจาะเข้าต้นคอ เสี้ยววินาทีนั้นจิตใจเธอวิวหวั่น ชาวูบไปทั้งตัวแล้วก็ล้มทั้งยืน พลันความคิดเธอก็หวนนึกถึงคำพูดอำมหิตปนพิศวาสที่เขาชอบพูดบ่อยๆว่า อะไรที่เป็นของรักของหวงของเขา ถ้าเขาจะต้องสูญเสียไป เขาจะทำลายทิ้งให้หมด เธอนึกได้แค่นั้น แล้วสติก็ดับวูบลงไป เมื่อเธอรู้สึกตัวที่โรงพยาบาล เธอกลายเป็นอัมพาตทั้งตัว มีจิตใจแต่ไร้ความรู้สึกทางร่างกาย ขยับเขยื้อนไม่ได้ ตั้งแต่หัวไหล่ลงมา สภาพไม่ต่างจากคนพิการ ต่อมาสามีก็มาเยี่ยมพร้อมกับพาผู้หญิงคนใหม่มาด้วย สภาพของน้องสาวตอนนั้น เปรียบเสมือนกับสุสานคนช้ำ พอเขาเห็นเธอในสภาพเช่นนี้ เขาก็หายหน้าไปไม่มาอีกเลย เหลือเพียงรอยอดีตแห่งความรัก ส่วนน้องสาวก็ไม่โทษว่าใคร เธอบอกกับคนอื่นว่ามันเป็นอุบัติเหตุปืนลั่น เพราะยังเป็นห่วงสามีว่าหากพูดความจริงเขาจะมีความผิดต้องติดคุก และต้องออกจากราชการ ซึ่งลูกสาวที่ยังเล็กนักก็จะไม่มีพ่อแม่เลี้ยงดู ใจเธอตอนนั้นคิดเพียงว่าอีกไม่นานเธอคงจะตายจากไป แล้วก็จากไปพร้อมกับความทุกข์ทั้งปวง ทุกอย่างก็จะจบสิ้นลง แต่มันก็ยังไม่จบ เพราะเธอก็ยังคงมีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้ คุณแม่และเธอต่างก็เก็บความเจ็บช้ำนี้ไว้ในใจ สิ่งที่ช่วยค้ำจุนเธอเอาไว้ก็คือความรักของแม่ที่ลึกกว่าท้องทะเล คุณแม่ต้องดูแลพยาบาลเธอที่โรงพยาบาลอยู่ปีกว่า พอกลับบ้านก็ต้องมาดูแลต่อที่บ้าน ต่อมาตัวลูกซึ่งหาเด็กมาดูแลพยาบาลเธอ ทั้งป้อนข้าวป้อนน้ำ ทั้งเรื่องถ่ายหนักถ่ายเบาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาญาติฝ่ายสามีไม่เคยมาเยี่ยมเยียนเลย ทั้งยังโกรธเคืองเสียอีก หาว่าน้องสาวของลูกใส่ร้ายสามีว่าเป็นคนยิงเธอ ทั้งๆที่ตัวลูกและน้องสาวก็ไม่ได้แจ้งความเอาเรื่องเอาราวใดๆ คิดว่าเป็นการชดใช้หนี้เวรกรรมกันไป จะได้จบเรื่องจบราวกันไปเสียที ไม่ต้องมารับเวรรับกรรมอันแสนจะขมขื่นทรมานเช่นนี้ต่อไป แต่ญาติฝ่ายสามีกลับเหมือนจะไม่เข้าใจ ทั้งพยายามกีดกันลูกสาวของน้องสาวไม่ให้มาเจอหน้าแม่ แล้วก็ไม่ให้รู้เรื่องราวใดๆที่เกิดขึ้น กระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ สภาสังคมสงเคราะห์ก็ได้ช่วยให้เธอได้พบกับลูกสาว แต่ลูกสาวเมื่อเห็นแม่อยู่ในสภาพเช่นนี้ ก็ยิ่งเหินห่างไม่อยากมาเยี่ยม น้องสาวมีวิบากกรรมใดกับสามี จึงต้องมาถูกสามียิง และต้องป่วยเป็นอัมพาตถึง สามสิบ ปี ทำไมญาติของฝ่ายสามีจึงไม่เข้าใจความจริง ทั้งๆที่น้องสาวไม่ได้เป็นฝ่ายผิด ทำอย่างไรน้องสาวจึงจะพ้นจากผังชีวิตที่บกพร่องนี้นะคะ อันนี้เป็นคำถามที่เธอถามมา เรามาฟังคำตอบจากคุณครูไม่ใหญ่พร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้ยังดูแลกันอยู่ก็ไม่เป็นอะไรนะลูกนะ เรายังมีศูนย์กลางกายอยู่ใจเรายังดีอยู่มองพระในตัวได้ก็มองพระภายในตัวสิลูกมองเข้าไปเรื่อยๆเรายังเหลือศูนย์กลางกายและก็ใจของเรายังอยู่ไม่ต้องกลัวคนอื่นเขาเดินได้จริงมีทุกอย่างพร้อมจริงไม่ได้เป็นอัมพาตแบบลูกแต่ถ้าหากว่าเขาหยุดใจไม่ได้มีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับตายแล้วนั่นแหละเพราะฉะนั้นลูกต้องสู้ สู้นะลูกนะ สู้ให้สุดใจไปเลยจนกว่าใจจะหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั่นแหละ น้องสาวถูกสามียิงจนป่วยเป็นอัมพาตสามสิบปีแล้วเรื่องนี้มีเหตุ คือกรรมในอดีตชาติหนึ่งน้องสาวนั้นเกิดเป็นผู้ชายมีความถนัดและก็มีความสามารถในด้านกีฬาในยุคนั้นหลายหลายประเภทได้แก่ยิงธนูยิงปืนขว้างหอกขว้างจักรขว้างมีดเป่าลูกดอกแต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือกีฬาชกมวยผสมมวยปล้ำครั้งหนึ่งเธอได้เตะก้านคอคู่ต่อสู้หักจนเขาเป็นอัมพาตตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นด้วยกรรมนี้จึงต้องมีเหตุอันใดอันหนึ่งที่จะทำให้เป็นอัมพาตและชาตินี้ก็เริ่มต้นที่คอแต่ไม่ได้โดนเตะแต่โดนหัวกระสุนเข้าไป กรรมในชาตินั้นมารวมกับอีกกรรมหนึ่งก็คือกรรมกาเมเจ้าชู้มีผู้หญิงมาติดมากเพราะเป็นนักกีฬาเก่งแล้วก็ไม่ค่อยดูแลผู้หญิงและลูกที่เกิดมา มารวมส่งผล อีกทั้งในชาตินั้นญาติของฝ่ายหญิงก็ผูกโกรธที่ได้ทอดทิ้งไม่ดูแลญาติของเขาซึ่งเป็นภรรยาของน้องสาวในชาตินั้นมาส่งผลให้ญาติฝ่ายสามีในปัจจุบันไม่เข้าใจ จะแก้ไขก็ต้องให้อโหสิกรรมต่อกันแล้วก็มุ่งหน้าสร้างบุญทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่เป็นดังนี้และอุทิศบุญไปให้ผู้ที่เราเคยไปทำร้ายทั้งกายและจิตใจของเขา บุพกรรมใดลูกสาวของน้องสาวจึงเกิดมามีแม่ป่วยเป็นอัมพาตต้องแยกทางกับพ่อและเหตุใดลูกสาวของเธอจึงดูดายไม่มาเยี่ยมเยียนเธออีกเลย คำตอบจากครูแม่ใหญ่ก็คือว่า น่าเสียดายจังที่ดูดายไม่มาดูแลแม่ซึ่งเป็นทางมาแห่งบุญและก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเลี้ยงดูตอบแทนท่าน ตอนนี้ท่านยังอยู่ให้เรามาดูแลเถิดประเสริฐนัก มนุษย์เทวดาก็จะสรรเสริญถ้าเรามีลูกมีเต้าลูกเต้าก็จะดูแลเลี้ยงดูเราอย่างดีมีลูกมีหลานมีบริวารเขาก็จะดูแลเราอย่างดี เหตุที่ลูกสาวดูดายไม่มาดูแลคุณแม่ก็เป็นกรรมใหม่ของลูกสาวแต่เป็นกรรมเก่าของแม่ในชาติที่เกิดเป็นผู้ชายที่เป็นนักกีฬามีสาวๆมาติดพันกันมากแล้วก็ไม่รับผิดชอบดูแลบุตรภรรยามาส่งผลทำให้ลูกสาวในปัจจุบันไม่หันมาสนใจดูแลบ้าง เหตุที่ลูกสาวของน้องสาวมีแม่ป่วยและแยกทางกับพ่อ เพราะเศษกรรมกาเมเจ้าชู้ของตน บวกกับกรรมอนุโมทนาบาป คล้ายการเชียร์มวยในปัจจุบันมารวมส่งผล เชียร์มวย เช่น เตะซ้าย เตะขวา ตีเข่า คือเชียร์ให้เขาทำร้ายกัน ก็เป็นการอนุโมทนาบาปนะ ซึ่งวิบากกรรมนี้จะได้รับทุกคนตั้งแต่คนพากย์ กรรมการ พี่เลี้ยง คนดู คนเชียร์ ถือว่าเป็นการอนุโมทนาบาปทั้งหมด จะเห็นว่าเราจำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม และเราก็ไปตัดสินใจเอาว่าจะทำอะไร อย่างไร กีฬาก็ส่วนกีฬา อาชีพส่วนอาชีพ ความบันเทิงส่วนความบันเทิง แต่ทั้งหมดนี้ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม มีคำถามต่อนะคะว่า น้องสาวเล่นกีฬาเก่ง เพราะเหตุในอดีตหรือปัจจุบัน ความชอบและความถนัดในเรื่องกีฬาหรือเรื่องอื่นๆนั้น มีสัดส่วนมาจากความชอบและความถนัดในอดีตกี่เปอร์เซ็นต์ จึงส่งผลมายังชาติปัจจุบันนี้คะ คุณครูแม่ใหญ่ก็ตอบว่า น้องสาวเล่นกีฬาเก่ง เพราะเหตุปัจจุบันเป็นหลัก แต่ในอดีตก็ชอบเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายแบบในยุคนั้น ทั้งตอนที่เป็นผู้ชายและในชาติที่เกิดเป็นผู้หญิงด้วย จึงทำให้เกิดความถนัด บวกกับความชอบในปัจจุบันมาผสมด้วย สัดส่วนความถนัดในอดีตของแต่ละคนไม่เท่ากัน เช่น มีของเก่าติดมามาก มาเติมปัจจุบันอีกนิดหน่อยก็เก่งแล้ว แต่บางคนในอดีตมีน้อยก็ต้องมาฝึกฝนในปัจจุบันให้มากก็เก่งขึ้นได้ ดังนั้นการฝึกฝนในปัจจุบันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เรานั่งธรรมะในอดีตไม่ดี เราก็มานั่งทำความเพียรในปัจจุบันให้ดี ให้ถูกหลักวิชาก็เก่งและดีได้ มีคำถามต่อนะคะว่า น้องสาวถูกสามียิงจนเป็นอัมพาตต้องนอนรักษาตัวเป็นเวลา สามสิบ ปี ทุกครั้งที่เขาทำบุญก็จะอธิษฐานจิตให้หมดอายุขัยโดยเร็วเพื่อให้พ้นจากทุกขเวทนา การอธิษฐานจิตเช่นนี้เป็นการสมควรหรือไม่คะ คุณครูไม่ใหญ่ตอบว่า น้องสาวทำบุญและอธิษฐานว่าขอให้หมดอายุขัยเร็วๆเพื่อให้พ้นจากทุกขเวทนานั้น ก็ถือว่ายังไม่ถูกหลักวิชา เพราะเมื่อยังมีลมหายใจ ยังมีศูนย์กลางกายอยู่ ยังมีโอกาสสร้างบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรมได้อีกมากมายนัก ดังนั้นควรทำบุญทุกบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรม แล้วอธิษฐานจิตให้หมดจากวิบากกรรมนี้เป็นชาติสุดท้าย กายมนุษย์สำคัญมากสำหรับการสร้างบารมี แม้จะเป็นอัมพาตก็ตาม แต่ถ้ายังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ก็สามารถสร้างบารมีได้ ซึ่งมีโอกาสดีกว่าเทวดาบนสวรรค์ที่กำลังเสวยสุขเสียอีก เพราะเทวดาสร้างบารมีไม่ได้นะลูกนะ มีคำถามสุดท้ายสำหรับเรื่องความรักเรื่องนี้นะคะว่า สำหรับผู้ป่วยอัมพาตควรฝึกสมาธิอย่างไรคะ คุณครูแม่ใหญ่ก็เมตตาตอบว่า สำหรับผู้ป่วยเป็นอัมพาตหากยังมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ ควรทำสมาธิโดยให้เอนตัว โดยการยกเตียงขึ้นมา แล้วทำภาวนาด้วยวิธีหยุดใจไว้ที่กลางกายตามหลักวิชา เพราะนอนทำภาวนาแล้วมักจะหลับ นี่เป็นคำตอบให้กับเรื่องราวของความรักที่เป็นเรื่องจริงของเพื่อนร่วมโลกที่มีให้เห็นกันอยู่เป็นประจำ คุณครูแม่ใหญ่เมตตาตอบคำถามแล้ว ยังชี้แนะเส้นทางที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ แล้วก็พบความสุขที่แท้จริง ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องนี้ด้วยค่ะ